นี่เป็นอีกหนึ่งเพื่อนบ้านแถวเขาใหญ่ผมครับ นี่คือโรงพยาบาล My Spine ซึ่งผมเข้ามาจัดสวนไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำงานสองอย่างพร้อมกันเลย ยกหินแล้วก็มากอก กลัวอะไรมีเครนทั้งสองคัน อันนี้เป็นหินก้อนที่ใหญ่ที่สุดครับ โหดสุดด้วย
ตอนแรกนี่นึกไม่ออกว่าจะตกแต่งยังไง พอพี่ดุ๊กมาจัดการให้นี่แบบไม่มีที่ติ
ต้นไม้ที่มันฟอร์มแล้วก็มีลีลามา โดยที่background ของตัวนี้เป็นตัว support อาจจะ drop เข้าไปจากตรงนี้นิดนึงก็ได้ล้อมมามา แล้วพอเสานี่กลม ตรงนี้เป็นงาน decorate
อันนี้ฝีมือพี่ดุ๊กหมดเลยครับ ก่อนหน้านี้คือนึกไม่ออกว่าจะตกแต่งยังไง
<laughs> feel มาโรงพยาบาลไม่เหมือนมาโรงพยาบาลมาเยี่ยมนะ
ครับ มาเยี่ยมไม่ต้องมารักษา
<laughs> นี่เป็นอีกหนึ่งเพื่อนบ้านแถวเขาใหญ่ผมครับ นี่คือโรงพยาบาล My Spine ซึ่งผมเข้ามาจัดสวนไว้ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับคุณหมอ คุณหมอที่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดุ๊กสวัสดีครับผม
เป็นไงผลงานจัดสวนผม
ดีใจ สุดยอดครับ แบบเกินความคาดหมายมากคือตอนแรกอย่างที่บอกก็คือโรงพยาบาลเรามันเล็กๆพื้นที่แบบจัดสวนแทบจะไม่มี
<laughs>
ก็เอาต้นไม้มาวางเองก็ดูแล้วแบบไม่โอเค
ก็เลยมาปรับทีนี้วันที่เรามาปรับเนี่ยมันเป็นช่วงที่ฝนแบบหือกระหน่ำมากตรงนี้เนี่ยนะ
ครับ ตอนนั้นยังเละมากอยู่เลยฮะ
อยากให้ตัดแวบๆไปให้เห็นภาพนิดนึงเลยว่าโอ้โหวันนั้นเละเทะกันขนาดไหนนะครับ
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรามีต้นไฮไลท์เป็นเจ้ามะกอก olive ต้นนี้ซึ่งตัดสินใจกันอยู่พักหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุ้มไหม
คุ้มมากครับ
คุณหมอบอกว่าหลายหลายคนที่ผ่านมา
ครับ
ไม่คิดว่าเป็นโรงพยาบาล
ไม่ไม่คิดว่าเป็นโรงพยาบาลครับ เขาก็จะจอดรถแล้วก็ขอเข้ามาถ่ายรูปกันตลอดใช่ครับ
ขอมากินกาแฟ <laughs> เรามาดูผลงานกัน นี่เราลงไว้ประมาณสักหลายเดือนเหมือนกันเนาะ
ประมาณสามเดือนครับพี่ดุ๊ก
สามเดือนคุณหมอคุณหมอดูแลได้ดีนะ ต้นต่างๆที่ลงไปเนี่ยรอด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
น่าจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
แอบไปอยู่ต้นหนึ่งเพราะว่าระบายน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เป็นไร
ใช่ครับน้ำขังฝนตกชุกช่วงแรกๆฮะก็จะมีต้นหนึ่งที่น้ำขังเยอะก็เลยไม่รอด
อืม ทีนี้โครงสร้างของโรงพยาบาลนะครับ
ครับผม
ดีไซน์ไว้ได้สวยมากเลย แล้วก็มันก็จะมีโค้งมีcurve ต่างๆนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ mood and tone เนี่ยมันค่อนข้างจะดูเป็นอะไรที่มันเป็น modern minimal หน่อยๆ
ใช่ครับผม
สวนเราก็จะไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรรุงรังมากนักจะมีเส้นสาย
ครับ
spot นี้
ครับ
เป็นไฮไลท์เชื่อมกัน และตัวนี้สวยเลยนะ ตัวระแนงที่เป็นสีไม้ธรรมชาติ
ครับผม
แล้วก็ใช้หินมาเป็นองค์ประกอบนะครับ
ครับ
เดิมทีเดียวตรงนี้เป็นไอเดียที่จะทำบ่อ
เป็นบ่อน้ำพุครับ
ผมขอหดมาเป็นน้ำพุไซส์นี้
ใช่ใช่ครับคือ
ดูแลง่ายกว่าด้วยเนาะ
ดูแลง่ายกว่าแล้วก็ดูลงตัวมากกว่าครับถ้าเป็นบ่อมันก็จะเป็นเหมือนบ่อน้ำพุทั่วๆไปดูแลยากครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้bed หรือว่ากระบะเรามีstep ที่ต่างกัน แล้วเราก็ไปสร้างกระบะเพิ่มตรงนู้นเพื่อที่คนที่มาจอดรถในนี้จะได้รู้สึกว่าแบบว่าเออมันอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของสวน
ใช่ครับ ใช่ใช่
ไม่ใช่อะไรหรอกหาเรื่องเพิ่มสวนให้คุณหมอไปดูกัน
สวยมากครับโซนข้างหน้านี่ที่เขาจอดรถถ่ายรูปกันประจำครับ
ตรงนี้เหรอฮะ
ใช่ครับข้างหน้า
ก็ติดป้ายเราไปด้วย
ใช่ครับ
เป็นการ พี อาร์ ไปในตัว
ใช่ครับ
เกวิเลียออกดอกสวยงาม
วันนี้สวยมากครับตัวนี้
เขาชอบอากาศที่นี่มากเลย verbena
อ๋อครับต้นนี้สวย
และที่สำคัญนะ อันเนี้ย ตัวปราบเซียนนะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันคือกูดวินกูดวินเนี่ยเป็นลาเวนเดอร์ชนิดหนึ่ง คุณหมอเคยแอบดมกลิ่นเขาไหม
ใช่จะหอมใช่ครับ
นะ
อันนี้ชอบ
พอมันอยู่ได้แบบนี้ในขณะที่ฝนตกมาหลายรอบแล้วเนี่ยแสดงว่ามันระบายน้ำดี ก็น่าจะโอเคโรสแมรี่เอ่ยส่วนไอ้เจ้านั้นนะนะฮะผกากองเดี๋ยวรอให้มันผ่าน
ครับ
season นี้ไป พอช่วงฤดูของมันนะมันจะออกดอกขาวสวยจะยิ่งสวยกว่านี้คุณหมอ
ครับผม
ถ้างั้นเราเรามาจำลองบรรยากาศว่าเราผ่านที่นี่แล้วเป็นยังไงนี่คุณหมอมาแอบเติมเพิ่มนะโอเคเข้าท่า
ครับ เอาแอบเติมรอพี่ดุ๊ก
สวยแล้ว
เดี๋ยวจะเอาหินขาวมาโรยอะไรเงี้ยหรือว่าพี่ดุ๊กอยาก
อ่าผมว่าดีครับ
เพิ่ม
ก็แค่โรยหินขาวต้นไม้ก็เป็นสไตล์คล้ายๆกันอยู่แล้ว
ครับผม
แต่จะบอกว่าเนี่ยนี่คือชื่อโรงพยาบาลนะฮะ เวลาใครผ่านไปผ่านมาไม่ใช่คาเฟ่เพราะเขาบอกว่าเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางกระดูกสันหลัง My Spine เขาใหญ่ทำอะไรบ้างคุณหมอ
ของเราก็จะเป็นโรงพยาบาลที่รักษาเฉพาะโรคกระดูกสันหลังและก็ทางด้านระบบประสาททางด้านสมองครับก็จะเน้นสำหรับผ่าตัดแบบส่องกล้องเทคโนโลยีสมัยใหม่สำหรับคนไข้ชาวบ้านนะครับก่อนหน้านี้ผมเปิดคลินิกที่ต่างจังหวัดแล้วเจอคนไข้ที่เจ็บป่วยด้วยโรคกระดูกสันหลังเยอะชาวบ้านเราที่ใช้แรงงานนะฮะบางคนกินยาจนไตพังก็มีนะครับ
อืม อืม อ๋อ
ซึ่งบางทีถ้าเราแบบได้ผ่าส่องกล้องเล็กๆให้คนไข้ก็จะช่วยคนไข้ได้เยอะจุดประสงค์หลักก็แค่นั้นเองฮะ
น่ารัก
แต่จุดประสงค์ของการสร้างก็คืออยากให้คนไข้มาโรงพยาบาลเราแล้วไม่เหมือนไปโรงพยาบาลคนไข้จะได้ไม่กลัวอยากให้เหมือนมาบ้านตัวเองมาแล้วบรรยากาศอบอุ่นสบายๆมากกว่า
อืม และนี่คือโจทย์ที่ผมพยายามทำให้ส่วนต้อนรับของโรงพยาบาลมันดูอบอุ่นด้วยต้นไม้ทั้งที่จริงๆเราไม่ได้มีเนื้อที่จัดสวนเยอะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับครับ
แต่ว่ามันออกมาแล้วอบอุ่นรวมทั้งไปช่วยให้ไอเดียนิดๆหน่อยๆด้านใน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกัน แต่ตอนนี้เราจำลองว่าเราเป็นอย่าเป็นคนไข้เลย
ครับผม
เราเป็นเพื่อนคนไข้แวะมาเยี่ยม
ครับผม <chuckles>
<laughs> นี่
ผม
ตัวนี้เป็นไง
อันนี้เป็นตัวไฮไลท์เลยครับทุกทุกคนที่มาเยี่ยมโรงพยาบาลนี้เขาก็จะถามตลอดว่าต้นนี้ใครเป็นคนเลือกแล้วก็เป็นต้นอะไรซึ่งมันเข้ากับซุ้มประตูเข้ากับตัวโรงพยาบาลมากทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปนี้ครับผม
อืม เกวิเลียต้นนี้นะฮะเป็นพนักงานต้อนรับอย่างดีเลย
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็รับกันอยู่กับด้านนี้นะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ทำช่วงจังหวะนี้ให้มันดูแบบอย่างน้อยมันรู้สึกร่มรื่นแล้วก็สดชื่นขึ้น
ครับ ใช่ใช่ครับ
ต้นไม้ไม่ได้ใช้เยอะประเภทนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่หลายคนเอาไปปรับใช้ได้ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ต้นไม้แบบว่าเยอะจนเกินไปใช้ซ้ำๆในสปอตที่เหมาะสมเนี่ย
ครับ อืม ครับ
สังเกตว่าผมจะโยนสีเขียวของพุ่มไอ้เจ้าต้นชาดัดนะฮะแล้วก็หยอดสีม่วงแล้วก็มีสีเทา
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นแค่นั้นอีกทีนึงเนี่ยรอดอกสีขาวซึ่งแมทกับตัวโรงพยาบาลแล้วก็จะมีเจ้านี่ฮะใบสีเทาก่อนอื่น
ครับ เป็น
ตรงองค์ศาลพระภูมิเดิมตรงนี้ก็จะดูต้นไม้จะดูไม่ค่อยลงตัว
ดู ใช่ ตอนแรกนี่นึกไม่ออกว่าจะตกแต่งยังไงณ
ครับ
จุดนี้พอพี่ดุ๊กมาจัดการให้นี่แบบไม่มีที่ติ
เอ๊ะ <laughs> ต้นนี้ก็แบบโอ้โหฟอร์มอลังการแล้วก็สีมัน match กับโรงพยาบาลมาก
ใช่ครับเริ่มแตกใบเริ่มใบเริ่มสดชื่นขึ้นเยอะแล้วครับ
ครับแล้วเราก็ยังมีสวนด้านข้างอีกนิดหน่อยเพื่อให้มองเชื่อมกับภายในนะครับ
ลมเย็นไหมพี่ดุ๊ก
ลมดี
ลมดีมากแต่นี่เป็นทางอากาศ
ทางที่ลมเข้าโฟลว์พอดี
ใช่ใช่ใช่ครับ
และความเย็นแบบนี้มันช่วยทำให้ต้นไม้มันสดชื่นมุมนี้เป็นมุมค่อนข้างจะแสงน้อยแต่ก็ยังพอมีแสงก็เลยเลือกใช้หลิวออสเตรเลียซึ่งเอาจริงๆอ่ะถ้าเขาแดดเนี่ยเขาก็จะฟูสวยกว่านี้แหละ
ครับผม
แต่ก็ถือว่าเป็นต้นที่เอาอยู่นอกจากหลิวออสเตรเลียแล้วถ้าเกิดมุมแบบนี้ใครมีอยากจะเลือกไม้ไทยก็จะต้องเป็นเสม็ดแดงแต่ทีนี้เนื่องจากว่าตรงนั้นมันเป็นมะกอกก็เลยอยากให้มัน
อืมครับ ครับ
match กันนิดนึงก็เลยเป็นหลิวออสเตรเลียนะครับและตัวนี้ก็เป็นหลิวออสพุ่มนี่ภาษาตลาดบ้านเรานะแต่ชื่อจริงๆของเขาคืออะไรผมก็ยังไม่สามารถค้นพบได้
ครับ อืมครับ
และอันนี้ฮะ ไอริสซึ่งมันเป็นไอริสสายพันธุ์ดอกสีม่วงที่ผมว่าอยู่ปากช่องอ่ะความเย็นทำให้เขามีดอกให้เรื่อยๆนะฮะแล้วก็เอาง่ายๆแค่นี้เลยจบ
ครับผม
match กับกระถางน้ำพุซึ่งเดี๋ยวมองเชื่อมต่อจากข้างในอ่ะมันจะรู้สึกว่า
อืม สดชื่น
สดชื่นนะครับมีอีกมุมหนึ่งก็เป็นมุมที่ของเดิมไม่มีแต่ว่าคุยไปคุยมาเพิ่มเถอะ
ใช่ครับ ครับผม
ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นอีกมุมที่สดชื่นและมีสีสันแต่ character ก็จะคล้ายๆกัน
ใช่ครับ
นะครับอ่าอันนี้แอบหยอดดอกสีเหลืองเข้ามาอีกนิดหน่อยผมอยากให้หลายคนเห็นแล้วแหละว่าข้างในโรงพยาบาลเนี่ยเป็นยังไงและเชื่อมต่อกับสวนด้วยมุมมองจากด้านในเป็นยังไงไปดูกันครับ
ครับผม
มาแล้วก็ต้องพามาดูข้างในดูดินี่ไงที่เขาบอกว่าเขานึกว่าเป็นคาเฟ่เอาจริงๆแล้ว
ครับ
feel ไม่ได้เป็น feel โรงพยาบาลจ๋าขนาดนั้น
ครับ
รู้สึก warm แล้วก็อบอุ่นมากเลยนะ
ปกติคนไข้มาโรงพยาบาลก็จะเห็นความแออัดความวุ่นวายเพราะฉะนั้นที่นี่ก็คืออยากให้เป็นเหมือนคนไข้มาบ้านจะได้รู้สึกอบอุ่นจะได้รู้สึกแบบปลอดภัย
สบายใจ
ใช่ครับสบายใจ
นะฮะ ก็คือ space ทั้งหมดเนี่ยถูกดีไซน์ไว้เดิมแล้วมีเส้นโค้งอะไรต่างๆมากโดยเฉพาะไฮไลท์ตัวนี้บันไดโค้งวันแรกจำได้เลยคุณหมอภูมิใจมากพาผมมาดู
ครับ
แล้วผมบอกโอ้มันเด็ดอย่างนี้มันต้องโยงใยเส้นสายก็แอบปรึกษากันนิดหน่อยเรื่องข้างในเรื่องการเลือกเฟอร์นิเจอร์สี
อันนี้ฝีมือพี่ดุ๊กหมดเลยครับก่อนหน้านี้คือนึกไม่ออกว่าจะตกแต่งยังไงก็จะมีเฉพาะตัวอาคารพี่ดุ๊กเป็นคนมาปรับให้ทั้งหมดทั้งการเลือกเฟอร์นิเจอร์การเลือกสีแล้วก็การวาง
แล้ว <laughs> อืม
layout ทั้งหลาย
อ่าก็เพื่อให้มันดู clean แล้วอบอุ่นอย่างที่บอกครับอันนี้ก็คือบรรยากาศที่พามาและอยากให้เห็นนะฮะซึ่งก็จะมีครบทุกอย่างไหนๆมาแล้วอธิบายอีกนิดนึงว่าที่นี่เนี่ยให้บริการดูแลคนไข้รูปแบบไหนครับ
ครับ ของผมนี่เป็นหมอสมองและกระดูกสันหลังนะครับก็จะ รักษาโรคสมองและกระดูกสันหลังนำเทคโนโลยีการผ่าตัดแบบผ่าตัดเล็กเขาเรียกว่าผ่าตัดเล็ก minimal invasive สำหรับสมองและกระดูกสันหลังเองนะครับหรือเรียกว่าการผ่าตัดแบบส่องกล้องที่นี่ก็จะเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางกระดูกสันหลังแห่งแรกของภาคอีสานนะครับเพื่อที่จะช่วยรักษาคือก่อนหน้านี้ผมเปิดคลินิกอยู่ในภาคอีสานนี่แหละแล้วก็เจอคนไข้ว่ามีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังเยอะเพราะชาวบ้านเราเนาะต้องยกของทำงานหนักหมอนรองกระดูกก็ทับเส้นประสาทกระดูกสันหลังเสื่อม
ครับ ครับ อ่าเป็นกันเยอะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะกลัวการผ่าตัดใหญ่กลัวว่าผ่าแล้วจะพิการเดินไม่ได้
อืมแต่เดี๋ยวนี้มีสองกล้องแล้ว
มีสองกล้องแผลเล็กนิดเดียวผ่าตัดสี่สิบนาที
ไม่เจ็บ
ไม่เสียเลือดแล้วก็ที่นี่จะเป็นแห่งแรกที่จะแบบผ่าตัดโดยไม่ต้องนอนโรงพยาบาลได้ก็คือผ่าตัดเสร็จ
แต่จริงๆที่นี่ก็มีที่ให้นอนถ้าเกิดว่าต้องพักฟื้น
มีที่ให้นอน ใช่ครับถ้ามีถ้าแบบผ่าตัดที่ถ้าเคสใหญ่ก็นอนพักที่นี่ได้แต่ถ้าเคสไหนที่ต้องการกลับไปพักฟื้นที่บ้านหรือว่าต้องการฟื้นตัวเร็วผ่าตัดสามสิบนาทีแล้วก็พักดูอาการชั่วโมงสองชั่วโมงก็กลับบ้านได้นี่น่าจะเป็นที่แห่งแรก
ถ้าเคสใหญ่ขึ้นมาหน่อย เยี่ยมมากเลย feel มาโรงพยาบาลไม่เหมือนมาโรงพยาบาลโดยเฉพาะมุมนี้เนี่ยเนื่องจากไฮไลท์ของ
ครับ ครับ
บันไดวนลงมาปุ๊บผมก็เลยเชื่อมต่อสวนไว้ให้
ครับ
คือหน้าที่หลักเนี่ยคือมาปรับมาดูเรื่องสวนให้ก็รู้สึกว่าอยากให้
ครับผม
feel มันเชื่อมต่อกันนะตรงนี้มีน้ำให้เรามองเห็นไปเห็นมะกอก
ใช่
olive เห็นไอริสแต่ฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีต้นไม้มาเชื่อม
อือฮึ
feel ไปกับภูเขา
ครับผม
ผมว่ามันเป็นอะไรที่ feel ดีมากเลย
ใช่ใช่ครับ
เห็นแล้วอยากมาเป็นลูกค้า
ไม่ต้องเป็นลูกค้าไปดูมาเยี่ยมบ่อยๆก็พอครับ
<laughs> วัยนี้แล้วอาจจะต้องมาแล้วฮะข้อเคอกระดงกระดูกดูแลหมดเนาะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ต้องขอบคุณคุณหมอด้วยล่ะครับที่ไว้ใจให้พี่มาช่วยดูแลเรื่อง look ของโรงพยาบาลเรื่องของสวนทำแล้วคุณหมอ
ผม
happy พี่ happy
คือทุกคนมาที่นี่นี่ happy ทุกคนนะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนแล้วก็คนไข้ก็จะชอบมามาถามตลอดว่าเปิดเมื่อไหร่ถ้ายังไม่เปิดก็จะขอเข้ามาถ่ายสวนมาถ่ายรูปเป็นมุมถ่ายรูปได้ด้วย
ครับ กลายเป็นมุมถ่ายรูปได้ด้วย อ่าผมฝากไว้ใครที่อยู่ภาคอีสานโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับตรงนี้เนี่ยตำแหน่งที่ตั้งคือ
อยู่ในตัวอำเภอปากช่องนะครับก็ชื่อว่าโรงพยาบาลเฉพาะทางกระดูกสันหลังไมล์สปายเขาใหญ่นะครับ
ขึ้นเรียบร้อยสามารถหาในเพจในอะไรได้อ่า
ขึ้นเรียบร้อยครับหาได้เลยครับ หรือว่าคลินิกบ้านเฮาหมอทีก็ได้นะครับ
บ้านเฮาหมอที
ใช่ชื่อคลินิกบ้านเฮาแต่ก่อนนะเป็นคลินิก
อ๋อ
อันนี้ก็จะมีคนไข้ฐานคนไข้
อ่ะ พวกเฮาเข้ามากันเพราะว่าเป็นคลินิกบ้านเฮา
ใช่ครับต่อยอดมาจากคลินิกเล็กๆก็จะมาเป็นโรงพยาบาลแล้วก็เป็นบ้านของคนไข้
เยี่ยมเลยครับขอบคุณคุณหมอขอบคุณทุกๆคน
ขอบคุณพี่ดุ๊กมากครับแบบทุกคนปลื้มใจมากที่พี่ดุ๊กมาจัดสวนให้เกินความคาดหมาย
ครับ ขอบคุณครับคุณหมอ
ครับผมขอบคุณพี่ดุ๊กมากครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
มาเยี่ยมบ่อยๆนะครับพี่ดุ๊ก
มาเยี่ยมนะ
มาเยี่ยมไม่ต้องมารักษา
<laughs> กว่าส่วนนี้จะสำเร็จออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ และผมก็อยากจะชวนทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปดูการทำงานของผมตั้งแต่วันแรกเลยครับ คุณหมอไว้ทำอะไรตรงนี้
อันนี้เป็นที่จอดรถชั่วคราวครับพี่ดุ๊ก
คือถ้าทำตรงนี้ก็ดีมันก็จะได้ดู clean ขึ้น แต่นั่นหมายความว่าคุณหมอก็จะต้องให้เขาทำกระบะเป็นระยะเนี้ยแหละ ผมว่าถ้าคุณหมอไม่เสียดายไอ้พื้นที่จอดรถอะทำก็ดีนะ ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ไม่มีอะไรจัดให้นะ
ข้างในพี่ดุ๊กอยากให้พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ย
เฟอร์นิเจอร์ด้วยงานงานงอก
ครับ เพราะว่าแบบตอนนี้ยังไม่มีไอเดียเลยครับ
ครับ แต่ตึกสวยมากนะ ตรงนี้มันน่าจะเป็นต้นไม้ที่เป็นไฮไลท์ของเราได้
เรียกว่าจะปลูกหญ้าแล้วแบบ
คือพี่มีความรู้สึกว่าตรงนี้มันจะเป็นตรงเดียวที่เราจะสามารถปลูกต้นไม้ที่มันฟอร์ม แล้วก็มีลีลามา โดยที่background ของตัวนี้เป็นตัว support ให้ให้มันไปด้วยกันนะนะ แล้วก็ไออันนั้นพี่ขอขยับ
ได้ครับ
เพราะว่าอันหนึ่งก็คือพี่ว่าเขาร่มไปต้นไม้พวกนี้อยู่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ พี่เลยมองเร็วๆว่าสองต้นนี้อาจจะอยู่กระบะด้านหน้า
อ๋อด้านหน้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่ามันก็เป็นต้นต้นที่ฟอร์มมันโอเคอยู่ แล้วมันก็มาเป็นเพื่อนกันอาจตรงนั้นเป็นทางคนเดินเข้าใช่ไหมก็อาจจะอยู่มุมนั้นสักอันหนึ่งอันนี้สักอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่อาจจะลองหาอะไรเพิ่มอีกสักระยะหนึ่งอย่างน้อยตรง layer ด้านหน้ามันจะได้มีอะไร เพียงแต่ว่าพี่ไม่คิดว่าจะใส่ต้นไม้เยอะเพื่อมันจะได้ไม่บังมาก แต่ว่าเนื่องจากว่าถ้าเราทำกระบะขึ้นมาแล้วเอาเจ้าสองต้นนี้มาใส่เดี๋ยวหาจังหวะดูดีๆ อาจจะกระเถิบไปด้านนู้นก็ได้แล้วตัวนี้ให้มันเป็นไฮไลท์นะครับแล้วพวกนี้ก็บนนี้อาจจะเป็นเนินหญ้ามีก้อนหิน แล้วก็อาจจะมีมี spot ของไม้พุ่มบ้างที่มันกำลังดีกันนะแต่ว่าผมมองว่าอาจจะ drop เข้าไปจากตรงนี้นิดนึงก็ได้ล้อมมามาถูกปะแล้วพอเสานี้กลม ตรงนี้เป็นงาน decorate แล้วเป็นงานที่อยู่ๆอีเสานี้ก็จะทะลุขึ้นมาบนก็อาจจะเป็น bench ที่เป็น เป็นกลม
ได้ถ่ายรูปกับพี่ดุ๊กหน่อยเร็ว
มาเลยมา
เดี๋ยวจริงๆคุณแม่ก็จะจะมาด้วย
โอเค
ขอบคุณมากเลยค่ะ
รัวเลย ยินดีครับ ขอบคุณครับ อันนี้เขียนเร็วๆง่ายๆนะผมผมแล้วมันเป็นตัวเสา ทีนี้มันตัวนี้มันก็จะต้องมีความหนาของของหินที่เป็นตัว top นิดนึง มามานี่แล้วนะครับ ให้กลางกระจกนี้นะ
วุ้นวุ้นบังยัง
โอเค ทีนี้ใจอยากให้มาทางด้านนี้นิดเดียวนะ นิดเดียวครับ เข้ามาอีกครับ ดึงมาอีก อ่า ประมาณนั้นแล้ว เดี๋ยวตรงนั้นเป็นหิน ตอนนี้เนี่ยผมเอาเคียวิเลียมาลงเพื่อจะมาพรางตำแหน่งของเสาไฟ ซึ่งมันมีพวกอุปกรณ์อะไรเยอะอยู่นะครับทำให้ตรงนี้มันดูนุ่มตาขึ้น แล้วก็เจ้า Silver Button ต้นใหญ่สูง เจ็ด เมตร มารับกับความอลังการของตัวโรงพยาบาล ส่วนที่เห็นอยู่เป็นเจ้าสนใบพายสองต้นนั้นเป็นของเดิมของโรงพยาบาลครับ ซึ่งเราก็เลยเลือกที่จะขยับตำแหน่งแล้วมาไว้ตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับ ประมาณนั้นแล้วลองบิดเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้มันต่ำใช่ไหมเดี๋ยวมันจะละไอ้ตัวนี้เกินไปหน้านี้ฮะ นี่เดี๋ยว อ่า เราหันหลังไปนู้นไหมล่ะ เอ้ยตรงเมื่อกี้ตำแหน่งนี้เลยสวยแล้วครับ เดี๋ยวเรากำลังจะยกหินไปวางในตำแหน่งที่เราเล็งเอาไว้ครับ ทางด้านนี้หน่อยครับวาง ประมาณนี้ซ้อน <laughs> มาอย่าง นิดเดียวนิดเดียว โอเคโอเคโอเคพอพอ ตรงนั้นแหละครับระหว่างต้นสน ว่างว่างใกล้ใกล้ต้นไม้เข้าไปอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวอีกก้อนหนึ่งเรามาไว้แถวๆโคนนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะทำงานสองอย่างพร้อมกันเลยยกหินแล้วก็มากอกกลัวอะไรมีเครนทั้งสองคัน หน้านี้หน้านี้สวยชิดพุ่มเลยชิดพุ่มชิดพุ่มเขียว หินลงแล้วต่อด้วยมะกอก ใช่มันต้องฟอร์มนี้มันมีเส้นสายมาช่วยทำให้ความโค้งอันนี้มันดูไม่เลี่ยน อันนี้เป็นหินก้อนที่ใหญ่ที่สุดครับโหดสุดด้วยอันนี้แต่นะ <laughs> โอ้โห เอ้ย เอ้ย โอ้โห ก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้ ไว้ด้านนู้นเลยครับต่อใกล้ๆพุ่มเล็ก สวยสวย ทูนเอ้ยมันต้องมาอยู่ตรงนี้ลูก โอ้ยเอ้ยไม่มีใครช่วยเหรอ <laughs> มานี้นะครับ สวยเลยหลังพุ่มระหว่างกลาง ฝนตกอีกแล้วจัดสวนที่ไรฝนตกทุกทีเลย ครับ วางเป็นกลุ่ม รอดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เขาปรับตัว งานวันนี้ถือว่าราบรื่นพอสมควรฝนไม่ได้ใจร้ายเกินไปลงมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ลงมาจนเละเทะอย่างที่เห็นเลยเพราะว่าที่นี่มันเป็นดินแดงซึ่งมีธาตุเหล็กอยู่เยอะเราคงจะต้องทำความสะอาดกันวันนี้เสร็จสิ้นในเรื่องของงานต้นไม้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต่อกันเรื่องของการโรยหินแล้วก็เก็บหน้างานกันครับ วันนี้เป็นวันที่สองซึ่งจะเก็บงานมีการเพิ่มเติมต้นไม้นิดหน่อยแล้วก็ลงกรวดก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยสวยงามครับสภาพตอนนี้เนื่องจากว่าวันที่เรามาทำงานฝนตกก็จะเห็นว่าดินมันแดง <laughs> เละไปหมดเลยแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเขาจะทำเป็นคอนกรีตสแตมป์อีกทีนึงเดี๋ยวเราจะกลับมาดูตอนที่ทุกอย่างเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปรับเรื่องสีที่มันเละเทะทั้งหลายเราก็จะได้เห็นสวนสวยๆกันแล้วครับ ใช่